ผู้ใดน้อครับ เอาปัญหามาให้ผู้ใหญ่บ้านบ่จบบ่สิ้นนะครับ เลาก็เกิดอาการตัดพ้อขึ้นมานั่นล่ะครับ ว่าขยะที่อยู่นำเจ้าของนะครับก็หลายพอแรงแล้ว ยังสิเอาของผู้อื่นนะครับ มาให้มันเป็นภาระของตัวเจ้าของเนาะครับเนาะ ซึ่งของเน่าเหม็นของเสีย เลาก็พยายามเอาถิ้มแล้วครับ อันใดที่เห็นว่าเป็นของแมงของบ่ดี เลาก็พยายามตัดออกให้เบิดเนาะครับเนาะ แต่ว่ามันก็บ่วายดอกครับ มันก็เป็นเรื่องธรรมดาละ คนเราพอปัญหานี้เบิดมันมักสิมีแนวเข้ามาแทรกดอกครับ ที่คนมักนะครับเว้าว่ามารบ่มีบารมีบ่เกิด ก็สิมารหลายโพดโพหลายมันก็บ่ไหวเนาะครับ ชีวิตคนเรามันอยู่ได้ด้วยกำลังใจนั่นล่ะครับ แต่ว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นนี่แม่นเราบ่ได้สร้างขึ้นมา แต่เราก็ต้องรับเนาะครับเนาะ เว้าง่ายง่ายบางเทื่อคนก็ว่ามันเป็นญ้อนวิบากกรรมเนาะครับเนาะ มันก็อาจสิหลีกเลี่ยงบ่ได้ ซึ่งอันนี้มันก็เว้าง่ายง่ายก็คือหลักศาสนานั่นล่ะครับ แต่ว่าเราก็ต้องแก้ไขไปตามสถานการณ์นั่นล่ะครับ เมื่อเรารู้ว่ามันบ่ดี อันใดที่ตัดถิ้มนะครับ หรือว่าเราสิหนีจากไป เราก็เฮ็ดนั่นล่ะครับ บางอย่างความถูกต้องกับถูกใจของคนแต่ละคนมันบ่คือกันเนาะครับเนาะ แม่นเราสิเฮ็ดดีปานใดเด้อครับเด้อ ถ้าคนว่าเราบ่ดี มันก็มีครับ อย่างที่บอกว่านานาจิตตังนั่นล่ะครับ ความคิดของคนมันบ่คือกันดอก เออ แล้วบางเทื่อเมื่อความคิดนี้เขาเว้าออกมา บางเทื่อมันบั่นทอนจิตใจ เออ เรานำเด้อครับ เราต้องมีความเข้มแข็งแล้วก็พยายามสร้างภูมิคุ้มกันให้เจ้าของครับ คือต้องคิดให้เร็วแก้สถานการณ์นะครับ ตอนนั้นให้มันได้อย่างรวดเร็ว อย่างที่ผู้ใหญ่บ้านเลาเฮ็ดทุกมื้อนี้นะครับ ปัญหาเกิดขึ้น โอ้โห มันถือว่าแรงถาโถมเข้ามา เราสามารถพลิกนะครับ เว้าง่ายๆจากที่เสียเปรียบอยู่นะ จนได้เปรียบก็คือเราเดินออกจากจุดนั้นนะครับ ออกมาได้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วครับ นี่คือใจที่เด็ดเดี่ยว เอ่อ แล้วก็แน่วแน่ แล้วก็ความซื่อสัตย์ของตัวเจ้าของครับ เลาสิเว้าคำใดก็คำนั้น ซ่างครับ แม้นเราสิรักหมดใจก็ตามเด้อครับเด้อ แต่สิ่งที่ถูกกระทำถูกเฮ็ดอยู่หั้นมันก็ถือว่ารุนแรงมากครับ คนบ่ถูกก็บ่รู้เนาะครับเนาะ อย่างที่หลายหลายครั้งเว้าไปนั่นล่ะครับ แล้วก็ซุมื้อนี้เด้อครับ คนเราผมบอกเลยว่าศีลธรรมนี่มันน้อยลง คือเว้าง่ายง่ายมั่วไปทั่วทีปทั่วแดนก็มีเด้อครับ ลองเบิ่งติครับบ่เลือกผู้ชายผู้หญิงเฮ็ดก่อนนะครับ แต่สุดท้ายมันก็ไปบ่รอดดอกครับ บางเทื่อต้องรับกรรมเองนั่นนะครับ ตัวเจ้าของเฮ็ดจั่งใดมันก็ถูกย้อนกลับตัวเจ้าของคือเก่า นี่ล่ะเพิ่นจั่งว่านะครับ ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว บ่แม่นว่าทำดีได้ดีมีที่ไหนเนาะครับ บ่แม่นดอก ถามว่าคำสุภาษิตแบบนี้มันก็ยังใช้ได้คือเก่าครับ บ่รับช้าก็รับเร็ว แต่ซุมื้อมันมักรวดเร็วอยู่แล้วครับ ซุมื้อนี้กรรมมันทันตาครับ มันบ่โดนดอก คือเขารู้ตัวเองดีนะครับว่าเขาเฮ็ดอิหยังอยู่ ถูกหรือผิดนั่นครับ รู้อยู่เต็มอกเต็มใจนั่นล่ะครับ เออ ว่าตัวเจ้าของเฮ็ดอิหยังอยู่ มันเป็นไปบ่ได้ดอกว่าตัวเจ้าของบ่รู้ว่าเฮ็ดอิหยังอยู่ แม่นสิเว้ากับไผแต่ละคนนี่ครับ มันต้องบ่แม่นเว้ามื้อเดียวเดะ ก่อนสิเว้ากับไผมันก็ต้องเว้าหลายหลายมื้อเว้าไปเรื่อย เมื่อเว้าดู๋หลายเนาะครับ ก็เริ่มเกิดความผูกพันเดะบาดนี้ มันก็สิเริ่มไปหลายอย่างเรื่อยล่ะครับ บางคนก็เลยเถิดไปพู้นล่ะครับ บ่คิดแหล้วว่าสิ่งถูกสิ่งผิด เอาแต่ความมักความหลงตัวเจ้าของนั่นแหล้วครับ พอที่นั่นมันหักห้ามใจบ่ได้บาดนี้ เฮ็ดจั่งใดบาดนี้ครับ สิ่งกลับคืนก็บ่ได้ โงหัวบ่ขึ้นแล้วบาดนี้ เว้านัวหัวม่วนมันก็ไปเรื่อยจั่งซั้นแหละครับ เพราะเราบ่ยับยั้งตั้งแต่ทีแรก เพราะบางเทื่อเด้อ คนเว้าคนยุคนต่อยหยังใส่นั่นแฮ่งอันนี้เด้อครับ เออ พอต่อยแล้วคน เออ จั่งซั้นจั่งซี้แม่นมั้ง โอ๊ย มันเว้าไปเรื่อย มันพยายามส่งเสริมสนับสนุนกันครับ ผมว่ามันมีนะ ก่อนสิให้มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้มันต้องมีแน่นอน เพราะว่าถ้าตัวเจ้าของคิดเองเลยนั่น มันก็คงบ่แม่นดอก มันต้องมีผู้เสริมครับ แนวนี้ ถ้าบ่มีผู้ใดเสริมเติมแต่งเข้าไป โดยลำพังตัวเจ้าของเองนั่นครับ มันบ่กล้าปานนั้นดอกครับ เพราะหยังครับ ลูกเต้าก็ยังมีเนาะ มันก็สิบ่คิดถึงลูกเต้าแหน่บ่ ก็สิว่าแต่ความม่วนความซื่นตัวเจ้าของ มันก็บ่แม่นดอกครับ เพราะว่าหยังบ่ได้อยู่ตัวคนเดียว เออ ไผก็คิดได้ดอกครับในข้อนี้ นอกจากสิยับยั้งชั่งใจตัวเจ้าของบ่ได้แค่นั้นครับ อืม เพราะว่าสิเว้ากันอิหยังมา มันก็พยายามปรับจูนเข้าหากันแล้ว แต่สุดท้ายมันก็ปรับจูนบ่ได้ อย่างผู้ใหญ่บ้านเราก็เคยเว้าให้ฟังนะว่า เลามีข้อเสียอิหยัง อยากให้ปรับอิหยังใหม่ เลาเคยเว้านะครับ แม้กระทั่งไลฟ์สดเลาก็เว้าให้ซุผู้ซุคนได้ฟังนะครับ ได้รับรู้เรื่องแบบนี้ แต่ก็บ่มีสิ่งที่ต้องให้เลาไปปรับปรุงตัวแบบใด แนวใด แต่สุดท้ายก็ถูกหักหลังนะครับ เว้าง่ายๆก็คือแทบล้มทั้งยืนนั่นล่ะครับ ล้มตึงลงบาดนี้ โอ้ย มันคิดหยังบ่ออกพู้นเดะครับ คนนี่มันมืดแปดด้านไปเลยเดะ พอจั่งซี้แล้วเนาะครับ โอ้ย หาทางบ่ออกก็ต้องสิระบายกับไผล่ะครับ ก็ได้ระบายกับสื่อโซเชียลนั่นล่ะครับ ก็เว้าผู้เดียวนั่นล่ะ คนอื่นเห็นก็สิเฮ็ดจั่งใดล่ะครับ เพราะบางเทื่อมันอัดอั้นตันใจเนาะ อืม ก็จนได้ เอ่อ มีคนเข้าไปเว้าไปถามนั่นล่ะครับ สุดท้ายก็เรื่องมันก็แดงขึ้นมา อืม แม่นตอนนี้นะครับ ขนาดเลาประสบความสำเร็จแล้วก็คนก็ยังอิจฉา ก็พยายามหาเรื่องหาราวมาให้เลานั่นล่ะครับ ให้เลาแบกรับ อืม ในสิ่งที่เลายังพยายามแก้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นอยู่นะครับ ถามว่ามันดับมันมอดเบิดแล้วบ่ ยังหรอกครับ ก็มีคนพยายามที่อยากสร้างเรื่องอิหยังขึ้นมาอยู่ เออ แต่ว่ามื้อนี้นะครับเนาะ อี พี เก้า พี่น้องก็เบิ่งติดตามนะครับ สนับสนุนกันนั่นล่ะครับ แนวใหม่ๆที่เราเกิดขึ้น โอ้ย หลายอย่างหลายแนวครับ ก็มีแต่ความยินดีนะครับ ที่เราสามารถตั้งหลักตั้งใจได้นะครับเนาะ ในการเดินทางสู่นะครับ บ่ยอมท้อถอย ก็ถือว่าต้องชื่นชมผู้ใหญ่บ้านครับ